สวัสดีครับ วันนี้ผมมิสเตอร์เจ้าไก่นะครับ ก็พา เพื่อนๆมาเที่ยวสวนมะระจีนนะครับ ท่านที่ติดตาม ชมช่องมิสเตอร์เจ้าไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาเปิดรับชมหรือว่าชมอยู่แล้วยังไม่ได้กด ติดตามให้นะครับ ท่านก็กดให้หน่อยนะครับ ก็ท่านก็จะได้รับชม คลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมพาไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆ เอามาให้ชมกันแล้วก็เอาลองเอาไปประยุกต์ใช้ ในการปลูกนะครับ วันนี้มาชมสวนมะระจีนนะครับ ของสวนกฤชกรนะครับ ที่ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ สวนนี้นี่แปลกหูแปลกตามากครับ เพราะว่าผมไปหลาย ๆ ที่เนี่ย ก็จะไม่ห่อแบบนี้นะครับ หรือว่าห่อก็จะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ แต่ส่วนนี้เขาใช้ถุงสปันนะครับ ในการห่อเพื่อ ป้องกันแมลงวันทองแล้วก็ เรื่องสีผิวด้วย อ่ะก็ เป็น อีกส่วนหนึ่ง ที่เอาลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโนมาใช้ ในมะระจีนรุ่นนี้นะครับ ผลผลิตก็ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ จริงๆส่วนนี้ เจ้าของสวนเจ้าของสวนนะครับ ชื่อคุณเก๋นะครับ น้องเก๋เนี่ย เขาทำเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่รุ่นนี้ก็ลองเอาตัว ลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโนมาใช้ก็ ก็ ก็น่าจะเพิ่ม ความดก เพิ่มความแข็งแรงให้กับมะระจีนที่ที่ปลูกอยู่ ไปได้อีกนะครับ ลูกก็ติดเยอะมาก อ่าอย่างที่บอกแล้วครับส่วนนี้เขาใช้ถุงสปันในการห่อ ลูกนะครับ พอลูกเล็กๆเขาก็จะ ทำการห่อ มะระจีนส่วนนี้ เดี๋ยวบอกวิธีการก่อน เขาทำเป็นสองแถวนะครับ สองแถวข้างร่องเลยชิดข้างร่องเลยนะครับระยะปลูกก็ประมาณสักหนึ่งเมตรครับ อาจจะแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับสำหรับส่วนนี้ แล้วก็ทำ ค้างนะครับแบบกล่องนะครับ แบบกล่อง จะมีพื้นที่ให้มะระจีนได้เลื้อยยอดเดินเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตได้เยอะกว่าแบบทำซุ้มสามเหลี่ยมนะสำหรับท่านที่ อยากจะปลูกหรือว่าปลูกอยู่ ก็ลอง ลองดูเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับสำหรับวิธีการทำค้างนะครับ ข้างๆก็จะเป็นร่องน้ำและข้างบน มันก็จะมีหลังคา เพื่อให้มะระจีนเนี่ยไต่ขึ้นด้วยนะครับ ก็คือ ง่ายๆคือสวนนี้เนี่ยใช้พื้นที่คุ้มมากครับเพราะว่า อย่างเงี้ยครับ มันก็จะมี อีก พื้นที่หนึ่ง ให้มันเลื้อยขึ้นไปนะครับ ผลผลิตเราก็จะ ได้เต็มพื้นที่นะครับ การติด ลูกก็ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยอย่างห่ออย่างเงี้ยคือ ลูกเบิ้ลเลยนะครับขั้วหนึ่งมีสองลูก แสดงว่ามะระจีนสมบูรณ์นะครับ ถ้าติดอย่างนี้สมบูรณ์มาก โน่นเก่าก็ห่ออยู่นะครับสำหรับ ส่วนนี้นะ ห่อแล้วโอ้ดูลูกทีครับ ลูกเล็กๆเยอะแยะเลย ห่อแล้วมัน ช่วย สีผิวยังไงบ้างโอ้ดูลูกก่อนครับลูกเยอะ นี่ครับ อืม เรื่องสีผิวก็จะสวย เขียวเงานะครับ มันเงา ก็เป็น เรื่องที่เจ้าของสวนเขาเน้นเรื่องผลผลิตเขาต้องสวยนะครับ ท่านใดที่สนใจถุงห่อก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะเจ้าของสวนเขาก็ทำขายอยู่ครับ นะครับ ปึ๊บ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  เดี๋ยวผมพาไป ดูวิธีการห่อเขา อ่านี่ก็ ใช้รูด ลง ถึง ก็เรียบร้อย อันนี้คือวิธีการห่อนะครับ คือทำงานค่อนข้างง่ายเหมือนกันสำหรับการห่อ เดี๋ยวให้น้องเขาห่อให้ดูอีกลูก ฟึบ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  เดี๋ยวดูเขาน้องเขาห่ออีกที อ่าใส่ฟุบผูก ฝับ อ่ะก็เป็นการรักษาผิวของมะระนะครับสำหรับการห่อแบบนี้ ท่านใดที่อยากจะเอาไปประยุกต์ใช้ในในส่วนของท่านก็ ก็ลองดูนะครับการห่อแบบนี้ ปกติที่ผมเห็นจะห่อหนังสือพิมพ์ครับห่อกระดาษธรรมดา มันดียังไงตัวลายศูนย์เจ็ดกับบูมิโน่ก็เนี่ยครับ มันก็ช่วยเรื่องลดปัญหาเรื่องยอดแข็งยอดแหลมยอดบ้าของมะระจีนนะครับ การแตกแขนงและการติดดอกออกผลก็จะ ดีขึ้นด้วยนะครับคือมันจะสมบูรณ์ขึ้น ท่านใดสนใจก็ลองดูครับ ตัว ไลน์ศูนย์เจ็ด กับบลูมิโน่นะครับ ฉีดพ่นได้ทุกพืช ฉีดตั้งแต่เล็กๆได้ยิ่งดีเลย อย่างส่วนนี้ก็ฉีดพ่นมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ